Oops Unbox Idea เปิดกล่องส่องไอเดีย
Oops Unbox Idea นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณทศรนะคะ บุญญเนตรนะคะ ซี ซี โอ bbdo Bangkok ค่ะ episode นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสิ่งที่น่าสนใจมากเลย You are what you brief โห มันเป็นวาทะที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ จริงๆฟังเหมือนง่าย
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่แบบ เราคุยกันเรื่องนี้ในวงการโฆษณาพี่เชื่อว่ามันมันมันมีมานานมากเลย
อืม โอเค
อะไรมันคือคอนเซปต์ของ you are what you brief ค่ะ
ผมว่ามันน่าจะเกิดจากคำถามมากกว่าว่าแบบเวลาเราเวลาเห็นงานโฆษณาออกมาที่บางอันก็สนุกมากเลยตามสไตล์คนไทย
ค่ะ
บางอันก็ซึ้งมากเลย บางอันก็ไอเดียฉลาดสุดๆ บางอันก็โอ้โห stunning มากๆเนี่ย ไอ้ก่อนที่มันจะมาเป็นภาพนี้เราต้องบีบเขายังไงหรอ
อืม
ให้งานมันถึงจะออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ผมว่ามันน่าจะเป็นคำถามนั่นแหละ มันเลยมันเลยชื่อว่า you are what you brief
ถ้าอย่างนั้นในฐานะที่เราเป็น agency อยู่ในวงการมานาน พีทพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่า ถ้าอย่างนั้นมันจะต้อง บรีฟ ยังไงให้งานมันออกมาดีได้คะ
จริงๆแล้วถ้าถ้าแบรนด์มี objective หรือว่ามีมี เค พี ไอ ที่ชัดเจนไม่ก็พอ
อืม
แต่บางทีเวลามาคุย agency อ่ะเราจะมาคุย brief กันก่อนว่า เราจะทำยังไงให้ brief นี้มัน inspire creative
อืม
หรือ angle ไหนที่อยากจะที่ชอบอ่ะที่เริ่มสนใจ เช่นบางทีเขาอาจจะหยิบ reference มาก็ได้ว่า อุ้ยชอบงานแบบนี้จังเลย
อืม
ชอบตรงไหนของงานแบบนี้
อืม
งานเขามันเขารู้สึกว่าแบรนด์เขาเหมือนกัน สมมติเขามีความใกล้เคียงกันในเรื่องของ positioning บ้าง
ค่ะ
เขามีความใกล้เคียงกันในเรื่องของ brand belief บ้างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราเราค่อยมาทำงานกับ planner strategist เราว่า เออ เราจะเราจะจะ objective ยังไง ให้มัน drive ไปที่ เค พี ไอ นี้ คือที่ bbdo เรามี method หนึ่ง เราเราเรียกมันว่าสามทหาร brief
คลาสสิกมาก
เออ คือมันคือ three must get brief หัวหน้าทีม เอ อี หัวหน้าทีม planner หัวหน้าทีม creative เวลา brief ด้วยกัน แล้วคุยกันเลย ว่า direction ที่ฟังมาเนี่ย คิดว่ามันจะเป็นทางไหน ผมอะคิดเร็วอะบางทีผมก็คิดเร็วเลยว่า direction มันแบบนี้เปล่าทีม planner พี่พี่ป๊อปก็อาจจะคิดมาละโอ้ จุดพูดหรือหรือจริงๆแล้ว unique selling point ก็คือตรงนี้วะ แล้ว เอ อี ผมก็จะเป็นการ analyze ว่าลูกค้าจริงๆแล้ว ดูทรงมันยังไง แล้วเรามาคุยกัน พอเราคุยกันปุ๊บเราจะได้แล้วว่าอ๋อ direction อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า พอเราเริ่มเข้าใจว่า เออ เราไปทางนี้ดีกว่า ไอ้ brief ที่เราได้มาตอนแรกอะมันจะไปทำให้มันเป็น inspiration brief
อืม
จากจาก planner แล้วกลับมาที่ creative ให้คิดงานต่อ
ก็คือจะต้องมีการสื่อสารและทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
ครับ ครับ
พอจะมีเคสตัวอย่างไหมคะที่ทำให้เห็นว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าคุณ บรีฟ มาดีแต่ต้นเนี่ย
ครับ
งานมันจะออกมาดีเลย พี่พอจะมีงานให้เราดูบ้างไหมคะ
อันนี้เป็นบีฟที่ที่เราได้มาจากตอน Listerine brief มานะครับ คือ Listerine เขาเขาอยากทำแคมเปญใช้คำว่าโปรโมชั่นแล้วกัน โปรโมชั่นเขาคือว่า Listerine ไปขายที่วัตสัน เขาจับมือกับ Operation Smile จะทำแคมเปญหนึ่งเพื่อช่วยน้องที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่คราวนี้พอจะช่วยน้องๆเขาก็เลย เอ่อไปหาช่องทางมาซึ่งมันคือวัตสัน
อืม
ทุกๆการซื้อของคนของของคอน sumer เนี่ยจะจะมีเงินที่ไปช่วยทำบุญเรื่องนี้
อืม
เขาก็เลยมาคุยกับเรา เวลาเราเห็นแคมเปญอย่างเงี้ยส่วนมากจะไปพูดถึงความน่าสงสาร
อืม ใช่
มันคือมันคือเขาเรียกว่า pitiful มั้งเหมือนกับ ไปเอาความสงสารมาเพื่อเพื่อดึงความสนใจ แต่เราไม่อยากทำอย่างนั้น มันมี essence หนึ่งของแบรนด์อะหรือ brand belief หนึ่งเขาพูดว่า what healthy mouth can achieve แปลว่า ถ้าสุขภาพสุขภาวะปากแข็งแรงแล้ว
อืม
อะไรก็เป็นไปได้
อืม
ผมว่าฟังดูว่ามัน positive มากเลย
อืม
เลยคุยกับทีมว่า เออ เราจะหยิบอันเนี้ย เราจะเราจะทำให้มันเป็น
เข้ามาเล่น
positive
อืม
แต่เราจะทำยังไงดี เราจะหยิบเชื่อมอะไรดี ปรากฏว่ามันมีมันมี point หนึ่งที่เขาไม่เคยไม่ค่อยได้พูด มันคือเรื่องลมหายใจ
อืม
ลมหายใจผมหมายถึงกลิ่นปากนะ คือถ้าเป็นมุมเขาคือกลิ่นปาก
อืม
แต่มุมของน้องๆที่ปากแหว่งอ่ะมันคือเรื่องลมหายใจ เพราะว่าทีม
อืม
planner ผมเขาไปเจอ fact มา fact หนึ่ง
อืม
คือคือเขาไปเจอว่า คนไทยเชื่อว่าคนที่เป็นโรคปากแหว่งอ่ะอยากผ่าตัดเพราะอยากปากสวย
อืม
เฮ้ยผมฟังเรื่องนี้ผมช็อก
อืม
เขานึกว่ามันไม่ได้มีไปมันไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกาย
อืม
แต่จริงๆแล้วใน fact ก็คือว่า ลำพังแค่หายใจยังยากเลยพี่
อืม
เวลาเขาพูดอ่ะ มันพูดยากมาก เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเขาแหว่งขนาดไหน
อืม
ถ้าเพดานโหว่อ่ะข้างในอ่ะ โหหายใจยังยากเลย
อืม
พูดออกมาทีหนึ่งมันก็ยากทำให้เกิดทำให้เกิดอะไรขึ้น มันทำให้เขาอ่ะมีวิวัฒนาการในการเรียนรู้ช้าลง แต่เราไม่จำเป็นต้องพูดให้มันน่ากลัว
อืม
เราพูดให้มันเป็น hope
ค่ะ
ทำยังไงดี เราเลยไปคิดถึงเรื่องว่า ถ้าเกิดว่าถ้าพูดยังยาก ร้องเพลงได้ไหม เราเลยลองคิดไอเดียว่าลมหายใจต่อลมหายใจ จริงลายมันเป็นคือมันคือลายนี้ ลมหายใจต่อลมหายใจ
อืม
ลมหายใจของคุณสามารถไปต่อลมหายใจของเขาได้
อืม
เราเลยอยากจะสร้าง choir ก็คือคณะประสานเสียงหนึ่ง ที่เป็นชื่อว่า Cleft Choir ก็คือคณะประสานเสียงของคนที่เคยปากแหว่งเพดานโหว่มาก่อน
อืม
แล้วมาทำ fundraising ให้น้องๆ และเพื่อนๆที่ เป็นปากแหว่งเพดานโหว่เพื่อให้คนรู้ว่าโลกนี้มัน
อืม
มีมันมีทางช่วยถ้าเกิดคุณ
มันยังมีหวัง
อ่ายังมีหวังอยู่
อืม
ครับ ก็ก็เลยก็เลยได้ไอเดียนี้มาปุ๊บก็เลยไปคุยกับพี่บอยโกสิยพงษ์เลยนะ
อืมเราเห็นแล้ว
โทรไปบีบเขาเลย เพราะว่าเพราะว่าเพลงลมหายใจมันเป็นเพลงที่เรา อยู่ในใจเรา
เราชอบอยู่แล้วของพี่บอยอืม
ลมหายใจต่อลมหายใจด้วยเพลงลมหายใจ
อืม ต้องลองไปฟังดู เราดู เราดูแล้ว
อืม
เรา เรายังซึ้งเลยอะ
แล้วเราก็เลยเราก็เลยไปเอาไปไปขอเขา
อืม
พอเล่าให้ฟังเขาชอบมากเลยพี่
อืม
พอพอจากบีฟนั้นปุ๊บ
อืม
ผมก็ไป casting คน ทั้งทีมผมเลยช่วยกันหา น้องๆ ก็คือมูลนิธิเขาก็ส่งมา ปรากฏหลายคนร้องเพลงได้
น้องที่ผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ ร้องได้เพราะมาก วันแรกที่เราไปเจอทุกคนตอนที่ซ้อมอย่างเงี้ย โอ้โห ขนลุกเลยพี่เขาลองได้จริงๆอ่ะ เหมือนเราเห็นเลยว่าแบบเนี่ย healthy mouth can achieve นี่คือลมหายใจของคนที่หายแล้วอ่ะ
Result มันออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่าในในใน เค พี ไอ ที่ที่ลูกค้าตั้งไว้มันก็
อืม
over achievement จริงๆ
อืม
แต่ที่ผมชอบกว่านั้นคือ
อืม
เด็ก ห้าสิบ คนได้รับการผ่าตัดจากโปรโมชั่นแคมเปญอ่ะ
จริงๆตอนแรกที่ฟังพีทอะพี่ยังนึกว่าอันนี้มันเป็นการ บรีฟ ผ่าน ซี เอส อาร์ มาตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำแต่มัน
ผมผม coated มันเป็นอย่างนั้น คือถ้าอันนี้ถ้าอันนี้มันเป็นไอติมอะ
อืม
ข้างในมันคือโปรโมชั่น แต่ผม coated มันเป็นเป็น
อืม
fundraising campaign ให้มันเป็นให้มันมีความเป็น
อืม
ซี เอส อาร์ มาก ๆ เพื่อที่เพื่อที่มันจะเข้าไปอยู่ในใจพี่ง่ายกว่าครับ
อีกสักเคสหนึ่งไหมคะ เบนซ์อย่างเงี้ยเออเราก็ชอบนะงานเนี้ยที่พี่ทำ
ได้ครับได้ ก็คือเขาอยากโปรโมทเอ่อให้คนให้คน register Mercedes-Benz ที่ Motor Expo
ค่ะ
มันจะยากตรงที่ว่าไม่ได้ขาย Motor Expo นะ
อืม
ขายบูธเบนซ์ที่ Motor Expo ผมไปคุยกับลูกค้าเรียกชื่อพี่ดอม พี่ดอมน่ารักมาก นั่งคุยกับพี่ดอมกับพี่ลาบ เราก็นั่งกินข้าวกันไปเรื่อยเราก็เริ่มถามว่า พี่อยากมองเห็นอะไรในแคมเปญนี้ แล้วเขาดันพูดเรื่องหนึ่งมา เขาแค่พูดว่า เออ ปีนี้พี่ไม่ไม่มีพริตตี้นะเหรอครับทำไมครับ เออ ผมก็ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่าพอมีพริตตี้แล้วมันก็มันจะมีปัญหาบางทีเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องผู้ชาย หรือแบบคนอาจจะมองเขาไม่ดีเลยลองคิดอยู่ว่าเราเราจะทำเราจะมีเอาคนอื่นมาเป็นแบบคนแนะนำอันนี้ไหม
อืม อืม
นี่แหละไอเดียพี่ เขาก็งงมากผมบอกว่า ผมเอาอันนี้เป็นไอเดียได้เลยแล้วคำถามผมคือว่าเป็นไปได้ไหม
อืม
ถ้าต่อไปพี่จะไม่มีพริตตี้เลย ได้ ต่อไปนี้เขาจะไม่มีพริตตี้ สิ่งหนึ่งก็คือทำวิดีโอที่เป็น statement
อืม
เราไปเปิดตรงกลาง Motor Expo ในบูธเบนซ์ของเรา อันนั้นคืออันนั้นคือปีที่หนึ่ง ซึ่งซึ่งมันก็ได้ผลตอบรับที่ดีมาก คราวนี้พอมาปีที่สองอ่ะ จะทำอะไรดี ผมก็ไปถามเขาเหมือนเดิม
<chuckles>
พี่มีอะไรบ้าง ก็เริ่มคุยกันไปเรื่อยๆ เอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้งั้น อ๋อ ปีนี้ ปีนี้เราย้ายที่จากบูธ เอ สาม
อา
ไปบูธอีกบูธหนึ่งชื่อ เอ สิบเก้า เออ แต่ปกติเขาอยู่ตรงนี้มา มามา
ตลอดเลยนะ
สามสิบปีอ่ะพี่
อืม
คนไป Motor Expo เขาจะเจอเบนซ์อยู่ที่เดิม แต่วันนี้มันย้ายที่เขาพูดแค่เนี้ยเขาก็เล่าเรื่องอื่นไปละ แต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยน่าสนใจ
มันติดในใจ
ทีมงานก็เลยมาคุยกัน ทีมงานผมก็ติดใจเหมือนกัน บอกว่าพี่หรือว่าเรา ผมมีไอเดียหนึ่งอะไรเงี้ย เออ พี่รู้เปล่าว่า จริงๆแล้วคนเวลาจะดูรถใหม่เขาดูที่ไหน มอเตอร์มอเตอร์เอ็กซ์โปไงเหี้ยไม่ใช่ รู้ป่ะที่ไหน
ที่จอดรถ
ที่จอดรถ
เพราะนี่ก็เหมือนกัน
ใช่ป่ะ
ใช่
insight คือที่จอดรถ
ใช่นี่ก็เหมือนกัน
เวลาเราไปที่จอดรถล่ะ เราจะเจอรถใหม่
ไอ้นี่จริงเลยนี่จริงเลย
ซูเปอร์คาร์คันนู้นคันนี้ อุ้ยตายแล้วรถนู้นรุ่นนี้สวยงาม
นี่จริงเลย
แล้วที่จอดรถมันเริ่มจาก A นะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วถ้าเราไปเปลี่ยน เอ สิบเก้า ให้มันเป็นบูธ Motor Expo ของเบนซ์ได้ไหม เพื่อบอกว่าวันนี้เราย้ายไปอยู่ที่
อืม
เอ สิบเก้า อะไรเงี้ย เราทำที่ Central World เราทำที่เมกะบางนา
อืม
เราทำที่ Central Eastville เราทำที่ Central ก็คือสี่มุมเมืองอะแล้วเราก็ไม่ได้แค่นั้นคือตัวเสาอะเราก็ wrap up เป็น คิว อาร์ code
อืม
แล้วเราก็ชวนคุณให้คุณไป Motor Expo ด้วย
Motor Expo ต่อ
ใช่ครับ
เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ Ambient ที่มันแบบว่า ว้าวมาก
อืม
มันไม่มีใครเคยคิดว่าจะใช้ Ambient ที่ ที่จอดรถอะ
อืมอืม
มาใช้ประโยชน์จริง ๆ จัง ๆ สักเคสไหมพีท
จริงๆ จอห์นสัน อันเนี้ยเป็นบีฟที่ค่อนข้างชัดมาก ลูกค้ามาหา bbdo แล้วบอกว่า ตอนนี้เราแบรนด์เราหายไปแล้ว
อืม
เราอยากจะกลับมา ในในในใจคอน sumer แล้วเราอยากจะอยู่ในช่วงวันแม่ด้วย เขาเริ่มจากคำถามที่เขาถามเราว่าคำว่าแม่ ต้องเป็นแม่ให้กำเนิดหรือเปล่า
อืม
เราก็แบบ นี่มันคำพูดที่ดีมากแล้วเหมือนว่าพูดแค่คำเดียวเราก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยตายแล้ว
มันทัช
เขาบอกว่าคนไทยอ่ะ เรียกแม่ในทุกอย่างเลย เพื่อนคนนี้ก็เป็นแม่ คนนั้นก็เป็นแม่ คนนี้ก็เป็นแม่ เราสามารถจะจะเปลี่ยน definition ของแม่ให้กว้างขึ้นได้หรือเปล่า
อืม
เราก็เลยกลับไปทำการบ้านมา
อืม
ก็ไปค้นพบว่าจริงๆแล้ววันแม่ มันจะมีแม่อยู่สองประเภท
อืม ค่ะ
คือแม่ที่ตรงปก
อะ
ก็คือแม่ที่ได้อยู่บนเวทีครับ กับแม่ที่ที่อาจจะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับวันแม่หรือโดนอาจจะอาจจะ
อา นอกกรอบสังคม อะไรงี้ได้ไหม?
ใช่ อย่างเช่น อย่างเช่นคุณแม่ที่เป็น
เออๆ
แอล จี บี ที บ้าง
อืม
คุณแม่ที่เป็นคนที่สักเยอะ
อืม
คุณแม่ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในเลเวลเลเวลเดียวกับคุณแม่คนอื่นเช่น
อืม
คุณแม่ที่ทำงานอาชีพที่ได้ได้ได้เงินรายได้น้อย
ได้เงินเงินมากอืม
อย่างเงี้ย หลาย ๆ หลาย ๆ คุณแม่รวมกันทำให้เรารู้สึกว่าวันแม่ไม่ใช่วันแม่ของทุกคน
อืม
แล้วถ้าแล้วถ้าวันแม่ปีนี้เราจะทำไงให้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 เป็นวันแม่ของทุกคนได้หรือเปล่าอย่างน้อย
อืม
เราเลยเรียกมันว่า The Other Mother's Day
อืม
ก็คือวันแม่ของคนอื่น แม่คนอื่นด้วย ก็คือวันแม่ของทุกคนจริงๆอะเราก็เลยทำเหมือน documentary
อืม
แล้วเราก็สร้างเป็นเหมือน experimental film ก็คือไปสัมภาษณ์เขา ไปไปสัมภาษณ์ลูกก่อน ไปสัมภาษณ์แม่ แยกกันนะ
อืมอือ ๆ ๆ
แล้วเอาแม่เอาลูกไปเซอร์ไพรส์แม่
ค่ะ
ในวันแม่ที่เราจัดให้เขา
อืมอืม
ในอีเวนต์เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เรา เรา เราเองดูอันนี้แล้วบอกตรงนะแบบ เออ น้ำตารื้นเหมือนกันเพราะเราเองก็เป็น
อืม
ค เป็นแม่คนหนึ่งเหมือนกัน ไรเงี้ย เรามีความรู้สึกว่า
ครับ
เออ ไอ้วัฒนธรรมการที่แบบว่าต้องขึ้นไปบนเวทีแล้วขอบคุณแม่เนี่ย แล้วก็มีแม่แบบที่สังคมคาดหวังเนี่ย
อืม
มันควรจะหมดไปได้แล้ว
ใช่ๆ
อื
ๆ คือคือเรา
มๆ
เรา เราทำงานอิเวนต์นี้ให้มันไม่เหมือน ไม่ ไม่เหมือนอะไรเลย เช่นไม่ต้องไหว้แม่
อืม
มากอดกัน
อืม
พานก็ไม่ต้องเป็นพานแบบนั้น เป็นสีอะไรก็ได้
อืม
คือเราพยายามจะ redefine ความหมายจริงๆของคำว่าแม่ในวันนั้นจริงๆ
อืม
แล้วมันก็ success นะ
อืม
แบรนด์เขากลายเป็นว่า recognition จากหายไปแล้วกลับมาแบบ
อืม
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาเป็นแบรนด์ที่คนพูดถึงเยอะที่สุดในอันดับหนึ่งของวันแม่ วันแม่ในปีนั้นมันเป็นวันแม่ของจอห์นสันนะสำหรับเรา
ซึ่งปุ้ยมองว่าอันเนี้ยมันเป็นแคมเปญที่กลับไปที่ you are what you brief ได้ดีที่สุดเลยนะ พูดถึงนะ
อืม
มัน มันมันสามารถที่จะบอกได้ว่า
อืม
เอ้ย ถ้าเกิดว่าแบรนด์มาด้วยโจทย์ที่มีเป้าหมายค่อนข้างที่จะชัดชัดเจนตรงเนี้ย
อืมชัดเจน
อันเนี้ยดีแล้วมันกลับออกมาแล้วมัน
อืม
turn ออกมาได้ที่แบบเป็น output ที่ดีอะ
อืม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 
ออกมาได้เลยทีเดียวอะ ซึ่ง ซึ่ง เออ เรา เราชอบเหมือนกัน
ใช่ใช่จริงๆจริงๆพี่ปุ้ยพูดถูกงานนี้คืองานที่เขาตั้งแต่บรีฟที่เขาเขียนมามัน
อืม
มันเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เรา
อืม
finalize มาจริงๆว่าแบบเพราะอันอื่นมันเหมือนกับว่า
อืม
เค พี ไอ เรา meet เค
ค่ะ
พี ไอ หรือมากกว่า เค พี ไอ ที่เขาต้องการ แต่ว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่าเขาอยากเห็นอะไร
อา อยากเห็นอะไรใช่
แต่อันนี้มันเหมือนพอคำพูดไม่กี่คำของเขา มันทำให้เรารู้เลยว่างานนี้มันโดนมันโดนหัวใจแม่ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
มันทำ มันทำออกมาได้ยังไง โอ้ ไม่ ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยว bbdo จัดให้
กราบครับ
<laughs>
ฝากไว้ในอ้อมใจ
โอเคค่ะ งั้นอยากให้พีทลองสรุปอีกทีนึงได้ไหมคะว่าหัวใจสำคัญของการ บรีฟ ที่ดีอะค่ะ
ครับ
มันควรจะเป็นอะไรคะ
คือพีทพีทว่าขอขอให้ลูกค้ามี objective ที่ชัด สิ่งที่อยู่ในในนั้นที่อยากจะสื่อสาร แต่ว่า <coughs> เราก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในสื่อเดียวนะ
อืม
มันอาจจะต้องแบ่งว่าสิ่งนี้พูดแล้วอยู่ในสื่อไหนแล้ว work solution ที่เราให้เป็นยังไง หรือว่าบางทีบีฟที่ดีอาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าอยากได้เป็นชิ้นงานอะไร
อืม
อาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าอยากได้หนังเรื่องหนึ่ง เขาอาจจะบอกก็ได้ว่าพี่มีปัญหาเนี้ยอยากให้ลองแก้ปัญหาด้วยวิธีการเรา
อืม ไม่ต้องบอกมาเป็น format ขนาดนั้นน่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็น่าสนใจดี
เออ เออ ๆเออ ๆๆ
ผมก็ชอบนะแบบเวลาเวลาลูกค้ามาบอกว่า แล้วแต่คุณเลย จะทำแบบไหนก็ได้ แล้วผมก็จะรู้สึกว่าเออว้าวดี
อืมท้าทาย
จะพยายามจะหา solution ที่มันใหม่ๆให้เขา เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอาแล้ววันนี้ได้ใช้แล้วเว้ยความคิด
<laughs>
เอาเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยากได้งาน ฮะ อะไรนะ เอาจริงดิ
อ่า มานี่ฮะ
มานี่ค่ะ
มานี่
โอเคค่ะ episode นี้นะคะ ก็ขอบคุณพีทมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เย
สวัสดี้ครับ